แฟนช่องนะครับผมทางช่องนิวพารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านคุณพ่อไสวเนาะหลังจากที่ไปบ้านอาจารย์ยอดมาแล้วของคุณพ่อไสวสำหรับงวดที่ผ่านมา สี่สี่ ถูกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นสูตรคำนวณของคุณพ่อ สี่สี่ ถือว่าแม่นมากนะครับท่านผู้ชมเนาะตอนแรกคุณพ่อให้มา สี่สี่ เนาะแล้วก็โค้งสุดท้ายนี่คุณพ่อเอาหลักร้อยเก้าไปใส่ สี่สี่ เป็น เก้าสี่สี่ นะครับผมแอดมินก็ขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับต้นคลิปเนาะหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เห็นเนาะสามารถกดเข้าไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับแนวทางของคุณพ่อถูกอีกแล้วนะครับก็จะมาแสดงความดีใจกับคุณพ่อเนาะ งวดที่ผ่านมาชุดถล่มเจ้ามือถูกจริงๆนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยสอบถามแนวทางของคุณพ่อพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสวัสดีพ่อไสวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
โอ้ย
ับและ
ค่
ครับ
สวัสดี
ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับเป็นไงครับพ่อคุณพ่อบอกว่าจะปล่อยชุดถล่มเจ้ามือเนาะ
อ่า <laughs> ก็ก็ถล่มไม่ลง
ถล่มแต่ว่าถล่มนิดๆ
อ่านิดๆเพราะว่ามันมัน
<laughs> สิ
มันมันพลาด
ครับ
อ่าหมายถึงว่ามันไม่ไม่ตรงล็อก
ครับแต่ว่าก็ซีซีถือว่าถูกอยู่นะพ่อ
จ้า
ครับตอนแรกจำได้เลยคลิปนั้นที่พ่อบอกหมั่นไส้เจ้ามือ <laughs> จะถล่มเจ้ามือพ่อปล่อยซีซีมา
อ่า
ตอนแรกพ่อปล่อยซีซีมานะพ่อเนาะ
จ้าจ้า
ครับทีนี้เพิ่งมาเอาหลักร้อยใส่เก้าซีซีที่หลัง
อ่า ก็คิดว่ามันเป็นเป็นรัฐบาล
อืมครับพ่อ
อยากให้เป็นสู่รัฐบาลมากกว่าเพราะว่า
ครับ
เราจะได้ไม่ไม่ไปเสียเปรียบ
ครับพ่อ
เจ้ามือตรงนั้นเนาะ
ครับ
แต่บังเอิญไม่รู้มันเป็นอะไร เออมัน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 ไปพลาด
อืมครับ อ๋อตอนแรกพ่อจับสี่สี่ล่างใช่ไหมครับ
จ้า
แล้วพอโค้งสุดท้ายปั๊บพ่อเอาเก้าหลักร้อยมาใส่สี่สี่กลายเป็นเลขบน
จ้า จ้า ใช่
อืม
เออ จริงๆแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นฮะ
ครับพ่อ
เพราะว่า ทุกอย่างมันไม่มีหลักหรอก
ครับ
อ่ามันไม่มีหลักหรอกยังไงก็ต้อง วางบนวางล่างพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ครับครับพ่อเพราะว่า
เสมอกัน
ก็คือว่ามันไม่แน่ไม่นอน
อ่าผม
ครับ
นั่นแหละ
ก็คือว่าบางทีให้บนอาจจะออกล่างให้ล่างอาจจะออกบน
อ่า ก็ก็เสียใจกับ เอฟ ซี ที่บางท่านเอ่อไปเอาแต่ล่าง
ครับพ่อ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วบอกแต่ล่างหนูไม่ได้ซื้อเลยอันนี้
แต่ว่า ครับ
อันนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วติดตามกันต่อไป
ครับ ครับ
นะครับเนาะ
แต่ว่าก็แสดงความดีใจกับเอฟซี
กับพุท
ที่ได้โชคได้ลาภ
ธาผม
เยอะไหมพ่อ
ก็ก็สมควรนะครับพอสมควรเนาะ
พอสมควรเนาะ อืมเพราะว่ารู้สึกว่าสี่สี่นี่พ่อจะให้ตั้งแต่คลิป ก่อนโค้งสุดท้ายคลิปแรกๆเลย
แรกเลย อ่าแรกแรกเลยครับแรกแรก
จำได้ยังมาถ่ายตอนดึกเนาะที่พ่อไป
ครับผมครับผม
ไปงานมาไปงาน
ไปกฐิน ไปไปกฐินมา
ครับหลังจากมาถ่ายอาจารย์น้อยก็มาถ่ายพ่อค่ำแล้ววันนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่าเออวันนั้นมันโอ้สองทุ่มกว่าเนาะกว่าพ่อจะกลับมาจากกฐิน
ครับ ครับ
เออ
อืมก็เลย
ก็จนจน เร็วไปไปตั้ง หลายที่แล้วจึงกลับมาบ้านพ่ออีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
โอ้ถ้าเป็นบางคนก็ก็เขาไม่รอละ
ครับ
บ่หมานตอนกลางคืนว่าจักเนาะค่ะเนาะ
เออสายหมานตอนกลางคืนหรือเปล่าเนาะเอาสังเกตนะ
ค่ะ
มาถ่ายพ่อทีไรนะมันจะต้องค่ำตลอด
ครับ อ่า
จ้ะ
นะครับ
อ่าอ่าอ่า
นั่งหลังมานี่
สางกำลังหมาน
หมาน
มันหมานเนี่ย
อืมครับ ครับ
แต่ว่า คนที่ไม่หมานก็คือแบบว่า อ่าเสียใจด้วยที่ที่ไม่ เอ่อไม่ไม่ไม่ลงไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ครับพ่อ
เพราะปกติแล้วเนี่ย ถ้าถ้าถ้าตามหลักแล้วเขาต้องต้องซื้อแบบ บนล่างเขาเรียก
อืมใช่ใช่ครับพ่ออย่างนั้นนะ
คูณเนี่ยคูณ
ครับครับ
ห้าสิบคูณห้าสิบร้อยคูณร้อยอะไรประมาณนี้ครับเนี่ย
ครับ ครับ อืมก็คือโบราณว่าอันซื้อไม่เลขไม่กลับตับแตกเนาะพ่อเนาะ
ถ้า ใช่นั่นแหละที่ที่ลูกบอก
ครับ
เสมอเลยว่า
สี่สี่ไม่ได้กลับหรอกแต่ซื้อล่างซื้อบนแค่นั้น
เขาไม่ได้ให้กลับหรอกซีซีแต่ว่า
อืม
<laughs> ให้กลับล่างกลับบน
<laughs> เออ กลับบ้านกับบนเนาะอืม
เออเรียก
เออ
สรุปไง
ขึ้นล่างขึ้นบนไป
ความจริงเลขมันซื้อง่ายนะพ่อสี่สี่นะพ่อเนาะมันไม่ได้ซื้อยากนะ
ใช่ ซีซี ง่ายแล้ว เนาะ แค่นี้เองเนี่ยมั้ง เลขมีแค่นี้
อืมครับ
เลขมีแค่นี้เอง
เอ็เก้าแปดเจ็ดกับสี่สี่กับสี่ห้าเนี่ยนะพ่อเนาะ
จ้าแค่นั้นเอง
อันนี้เป็นตั้งแต่ให้มาที่แรกเนาะเลยเนาะ
อืมครับ
อ่าที่แรกเลย
ค่ะพ่อ
อืม
ครับที่แรก
ครับ
พ่อให้มาสามตัวนี่เก้าแปดเจ็ดกับสี่สี่สี่ห้า
จ้า จ้าแต่แรกเลยเนาะ
อืมครับ
แต่แรกตอนตอนที่ลูกมากันแต่แรกพ่อก็ให้ตัวนี้ไปเลย
ค่ะบัด
มีแค่มีแค่นี้
โค้งสุดท้ายพ่อจังจับให้เป็นหลักร้อยเก้าสี่สี่เนาะค่ะพ่อ
จ้า อ่าก็คือว่าเก่าซีซีแต่พ่อคิดว่าอู้มันน่าจะเป็น
อืม
เป็นลอตเตอรี่นะอยากให้มันเอ่อ
สามตัวอย่างนี้นะพ่อเนาะ
สามตัวลอตเตอรี่
อืม
เลขท้ายอะไรแบบนี้มันจะได้จะได้ง่ายหน่อยไง
ครับ แต่ว่ามันกลายเป็นศูนย์สี่สี่
อืมค่ะ
เอาแต่ก็ถือว่าถูกตรงๆอยู่นะเนาะ
สี่สี่
ก็
เอาสมมติถ้าเก้าเป็นศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะขึ้น
ค่ะ
จ้า
สักแต้มหนึ่งเนี่ย
แต่ครั้นี้ว่า
อืม
ถ้าถ้าใจพ่อเนาะ มันก็ยังไม่ไม่ใช่ หมายถึงว่ามันไม่ตรงไม่ตรง ไม่ตรงเป้าที่พ่อวาง
อ๋อมันยังไม่เป๊ะใช่ไหมพ่อ
ไม่เป๊ะมันคือมันไป มันไป ก็เลย เอฟ ซี ก็เลยสับสนนะ
อืมครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วพ่อก็ไม่ได้ไปไปไปบอกว่าอันนี้ล่างอันนี้บนนะแต่ว่า อยากให้ ใช้ดุลพินิจกันนิดนึง
ครับพ่อ
เพื่อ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 จะได้ไม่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 ผิดพลาด
ครับ
บางบางท่านก็
อืม
เออส่งอ่าเขาเรียกอะไร ส่งสติ๊กเกอร์เราให้มาว่าโอ๊ยหนูไม่ได้ซื้อเลยก็ไม่เป็นไร
ร้องไห้ ร้องไห้ ส่วนที่
ไม่เป็นไร
อืม ครับ
เพราะว่ามันยังมีงวดหน้าอีก
ยังมีอีกหลายงวดนะพ่อเนาะ
ครับแต่ขอว่าให้เดินตามกันสักหน่อย
ครับ
เดินตามไปอีกสักนิด
ครับ
ถ้าเชื่อมั่น
ครับ
ถ้าเชื่อมั่นพ่อไสวก็ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งหนีช่องไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดศรัทธานะพ่อเนาะ
ครับผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งช่องนี้ไปเพราะว่า
ครับ ครับ
ก็หลายๆท่าน
ครับ
นะหลายๆท่านที่ ที่ประสบ ความ
ที่ได้โชคได้ลาภเนี่ยพ่อ
พระโชคได้ลาภ คนหนึ่งไปกำลังเดินทางไปอุดรก็ถูก
อ๋อครับอันเห็นเห็นคุณพ่อเมื่อกี้เป็นใครครับที่ว่าเอาลอตเตอรี่สามสองมาให้พ่อดู
อืม อ๋อนี่อ่า
บ้านกันค่ะ
เป็นเป็นเป็น
เพื่อนบ้าน
หลานเขยน้องเขยเนี่ย
อ๋อเขามาเอาเลขจากพ่อนี่ใช่ไหมพ่อ
เนี่ยเขามาเอาเขามาดูวันนั้นเขามาดูไม่รู้ไปเขาเขาไปคิดยังไง
อืม อันแกไปเอาเลขสามสองสองสามเอาลอตเตอรี่เดือนมาให้แอดมินดูอยู่เมื่อกี้นี่
ใช่ นั่นเลย
อ๋อมาเอาเลขจากพ่อนี่ใช่ไหมครับ
มาตรงนี้แหละนี่เห็นไหม
เราถามว่าถือ
อืม
นี่แหละ
บ่หรือว่าเนาะค่ะ
นี่ไง เนี่ยเห็นไหม
อืมอ๋อ
อ่า
ในล็อกของพ่อมันมีสองสามสามสองอยู่
ใช่แต่ครั้นี้พ่อไม่ได้จับตรงนี้เพราะว่า โอ้ผมไปจับสองก็คือเอาไปใส่กับไอ้ไอ้ เจ็ดสอง
ครับ
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตนะไม่ใช่ว่าออกแล้วมาพูด
อืม
แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับ
อ่า
ก็เห็นอืมคุณพ่อเมื่อกี้เอาลอตเตอรี่มาอยู่
อ่าแก ถูกถูกก็ถูก
อ๋อถูกกับเลขของคุณพ่อเนาะ
ก็จะถูกบ่อยนะจะก็จะประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะมาเปิดดูเปิดดูก็ มันที่เป็นที่โชคแกด้วย
อืมดวงของแกด้วย
อ่าเป็นที่โชคที่ดวงแล้วมัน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 เข้ากันมันสมพงษ์กัน
อืมครับ ครับ ครับ
สมพงษ์กัน แต่ว่า
อืม
ทางนั้นและทางนี้ ถ้าเราซื้อ หรือเราเล่นอย่างเงี้ยเนาะขออนุญาตเนาะ ถ้าไม่มีหลักเกณฑ์เลยเนี่ย
ครับ
มันก็จะก็เหมือนหวานแหนะครับหวานแหหวานแห
<laughs> นะงมไปเรื่อยนะพ่อเนาะแบบ
เอองมไปเรื่อยหวานไปเรื่อยงมไปเรื่อย
อืมสาดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
เออได้ตัวเล็กตัวน้อยมั่งอะไรเงี้ยบางทีก็ได้ ปลาตัวเล็ก
ครับ
ถ้าได้ตัวใหญ่ก็โอเคมันก็คล้ายๆแบบเหมือน
มันมันจะเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเดี๋ยวพ่ออย่างนั้นเนาะ
ครับ ครับ
เอาครับทีนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อนะครับสูตรที่พ่อได้สี่สี่มาเนี่ยคุณพ่อมันเป็นมันเป็นสูตรคนละสูตรกับที่ให้เก้าแปดเจ็ดใช่ไหมพ่อ
ครับ
หรือว่าสูตรเดียวกันครับ
อ๋อมันมันมันอย่างนี้ฮะมันเป็นสองสูตรนะครับเนาะ เอ่อเป็นสองสูตรแต่คราวนี้ว่าไอ้ตัวไอ้เก้าแปดเจ็ดอ่ะ อ่า มันก็จะ คือหมายถึงว่าคิด มันคิดคนละทางครับ
อ๋อแล้วอธิบายแอดมินก็คงไม่เข้าใจนะพ่อเนาะเอาเป็นว่าคนละสูตรก็แล้วกันนะพ่อเนาะเอาเป็นว่าคนละสูตรนะครับท่านผู้ชม
อ่า อ่าใช่ คนละสูตรอ่ะ ไอ้ตัวหนึ่ง มันเป็นเลขสูง อ่าเขาเรียกว่าเลขเลขสูงเนาะ
ครับ
เลขสูง
อืม
แต่คราวนี้ว่าต่ำต่ำเนี่ยก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงมาสี่สี่เอ่อมาที่แล้วมันออกศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
มันก็ขึ้นมาสี่สี่เพราะว่าเออเราจับไปจับมาเอ้านะ ก็ ก็ไม่ไม่ใช่เพิ่งลงแล้วก็ลงตั้งแต่คลิปแรกเลยเนาะคลิปครั้งแรกเลย
ครับครับพ่อ อืมขอขอขออนุญาตตั้งชื่อให้สูตรพ่อได้ไหมครับสูตรถล่มเจ้าอย่างนี้ได้ไหมพ่อสูตรถล่มไปเลยเนาะแอดมิน
ก็ก็
แล้วมีคนเป็นห่วง
ก็
แอดมินขออนุญาต
ก็ได้ มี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 หลายท่านนะผมก็ขอบคุณเนาะที่เป็นห่วงเขาบอกว่าพ่อ ลง YouTube แล้วพ่อดังแล้วเดี๋ยว ระวัง
อ๋อระวัง
นิดหน่อย
อ๋อครับอ๋อ
เพราะว่าเคยเขา
เคยเป็นมาแล้ว
เขาเคยที่ดูหลายหลายหลายครั้งนะพี่ตั้งแต่แรกครับว่าที่
ครับ ครับ
พ่อขายทอง แล้วมี ก้าวเข้ามาสั่งหยุดอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เป็นห่วง
อืมครับ
เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ ให้ แอดมินเนี่ย ลงก่อนเลย ออกมันไม่ได้มันไม่ได้ใช่ไหม
อืมครับ
ออกไปถึงว่าเพิ่งออกอย่างจะพูดออกวันเนี้ยแล้วลงเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนก็ลืม
อืมใช่ครับพ่อ
ค่ะ แล้วก็อันไว้พร้อมดามไว้พร้อม
อ่าแล้วแล้วยิ่งยิ่งเขาเขาเห็นเร็ว
ค่ะ
ครับ ยิ่งอั้น
อัน <laughs>
ขนาดเขาเห็นโค้งสุดท้ายเขายังอั้นได้
ค่ะ
ครับ
แถวเหนือนี่
คือจริงๆนี่ผมว่าไม่มีใครมาทำอะไรเราได้หรอกพ่อ
อ่า
บ้านเมืองมีขื่อมีแปเนาะพ่อเนาะ
พ่อพ่อไม่กลัว
อืมบ้านเมืองมีขื่อมีแปนะครับ
อันนี้นะ พ่อพ่อถือว่าพ่อทำทำดี
ครับ
ทำเพื่อทำเพื่อพี่น้องทำเพื่อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลย
ครับ ครับ
คือเอ่อถึงแม้ว่าพ่อ ไม่ไม่ได้รวยไม่ได้เอ่อเลิศหรูอะไรก็ช่างแต่ว่าพ่อเอาส่วนเนี้ย
ครับ
มาแบ่งปันมา
อืมก็คือให้ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะพ่อเนาะแบ่งปันให้ก็ดีกว่าแบบเก็บเอาไว้เฉย
ใช่ครับ อ่า แล้วทีนี้ก็ เอ่ออีกนิดนึง คือเราได้มาปุ๊บเราก็แบ่งไปทำบุญนะ
ๆครับ
แบ่งไปทำบุญไม่เป็นคำว่าทำบุญเนี่ยไม่จำเป็นไปทำที่วัดก็ได้
ครับ
ทำกับผู้ที่ยากไร้กว่าเราอันนั้นเป็นบุญนะลูก
อืมครับพ่อ
อ่าเป็นบุญหมดเลย เพียงแต่เรามี ใจเราอะว่าว่าเราจะให้อันนั้นแหละ อ่าเราเป็นเป็นผู้ให้
ค่ะ
อันนั้นก็ได้บุญแล้ว
แล้ว คุณพ่อที่ว่ามีงานกฐินนี่วันไหนคะพ่อ
เออวันที่สามไปลูกเนี่ยก็จะถึงแล้วเนี่ย
ที่สาม
ทอดวันที่สาม
อ่า
อืม
พรุ่งนี้วันที่สองก็เอา
เออ
ประมาณกี่โมงคะพ่อจะได้
ประมาณ เดี๋ยวนะ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็เรียกรวมงาน
มาหาคุณพ่อ ค่ะ
อืมครับ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือ คือคณะกฐินเนี่ยก็จะ เดินทางมาเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะทอดจริงๆก็คือวันที่สาม
อืม
ก็ประมาณไม่เกินเก้าโมงอะลูก
ค่ะ
แปดโมงกว่า
อ่าเก้าโมงอ่าแปดโมงเก้าโมงประมาณนี้แหละ
บ่ถึงเก้าโมงหรอกแปดโมง
อ่า ก็ประมาณนั้นแหละคือแบบว่า
อืมครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ชุม
แปดโมง
อ่า ก็ อ่าดูได้มาดูได้เพราะว่า เอ่อแต่ว่าวันเนี้ยก็คือจริงๆแล้ว เริ่มงานมาเรื่อยๆแหละคือไอ้ปรับปรุงอะไรต่ออะไรไปคือตกแต่งสถานที่
ครับ
อ่าแต่งานจริงก็คือสองสามเนาะสองสามนี่ก็คือพรุ่งนี้ก็จะมีโรงทาน
ค่ะ
เอ่อมีโรงทานมี
ตักไข่
ตักคงตักไข่อะไรเงี้ยครับเรียก
ครับ
สอยดาวภาษาบ้านก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
สอยดาว
อืมครับ
เผื่อมีคนอยากร่วมบุญด้วยเนาะสร้าง
จ้า
อืม
โรงครัวใช่ไหมคะพ่อ
จ้าตั้งโรงครัว
อ่าครับผมเนาะอยากร่วมบุญกับคุณพ่อ
ทีนี้ พ่อเองพ่อก็ อ่าโอเคเราจะแบ่งจากตรงนี้ไป เดี๋ยวไปทำโรงทานมันก็ไม่พอ
ครับ
ค่ะ
<laughs> ก็ก็คือก็คือ ทำที่ เอฟ ซี โอนมาเดี๋ยวก็จะเอาไปปักเป็นเป็นพุ่มกฐินไป
ค่ะ
อืมครับครับ
อ่าเนาะ รวบรวมเงินไป
ครับ
เพื่อไปรวบรวมสร้างไอ้ตรงที่ที่ที่พ่อเจตนาของพ่อน่ะตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ครับ
ตรงที่ไอ้มินไปเคยไปถ่ายทำมาแล้วเนี่ย
ที่เป็นโรงครัวนะคะ
จ้านั่นแหละ
ประตูกับปิดแทบจะบ่ได้หน้าต่างกับ
เออเขาใส่เงินกฐิน
อ่า
เว้าถึงบ่ได้นอน
เขาก็ไป
นั่นแหละนั่นแหละ
หน้าต่างนี่ปิดบ่ได้เลยเนาะค่ะ
นั่นแหละ
อืมครับ
นี่เงินกฐิน อาจจะได้มากหรือได้น้อยก็ช่างแต่ว่ามันก็ต้องแบ่งเป็นหลายๆส่วนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ซ่อมแซมตรงนั้นมั่งทำตรงนี้มั่ง ถ้าไปทำตรงนี้เลยมันก็ไม่ได้
ครับ
อ่า มันก็ต้องขาดไป
อืมครับ
อย่างมากก็ไปทำโครงสร้างไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมทุกวันนี้นะงบใช้เยอะพอตัวนะพ่อเนาะ
ใช้เยอะใช้เยอะครับผมมันมัน
ค่ะ
อืม
อุปกรณ์มันค่อนข้างแพง
ครับ
แต่ว่าสูตรของคุณพ่ออันนี้สมกับที่คุณพ่อ คุณพ่อนี่บ่ได้นอนเลยเนาะค่ะ
ครับผม
อืมนะ ครับก็โอ้หลายอย่างนะพ่อเนาะ
คิดฮอด เบิดคืนนะคะ
เอ่อพักผ่อนพักผ่อนน้อยอะผมพูดง่าย
อืม
ค่ะ
เราเราเราอายุมากแล้วครับเนาะ นอนดึกอพอไปนอนได้ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงมันมันต้องเข้าห้องน้ำเงี้ย
ครับ
พอเข้าห้องน้ำปุ๊บ มันก็นอนไม่หลับอะลูก
ครับ
ค่ะ
นอนเล่นเฉยๆก็แค่นอนแล้วก็ลุกมาดูวัวดูอะไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยเปื่อยไป
ครับในที่มีเวลา
ก็เพื่อให้มันง่วง
ครับ
อ่า
มันเพลียนะพ่อเนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับนี่
นี่ก็
สำหรับงวดนี้ก็ให้คุณพ่อนี่คำนวณ
ฮะ
สักสี่ห้าวันเอาเอาคักๆก่อนเนาะค่ะพ่อ
อ่าอ่า จ้าจ้าจ้า
อืมครับ
คือใช้ขอขอเวลาอีกนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
กดติดตามกันไป
ครับ
ให้ท่านผู้ชมนี่คอมเมนต์รอกดรอไว้
ติดตามกันอีก ครับผมกดรอไปเลย
ค่ะ
ครับกดรอเนาะ
ก็ อืม แต่ว่าแต่ว่า เอ่อโค้งสุดท้ายมีคนที่มีท่านที่ เอฟ ซี หลายท่านนะคอมเมนต์น่ารัก อ่ะ คอมเมนต์น่ารักมาก
ก็ยังดีอยู่นะพ่อเนาะ
<laughs> เออให้กำลังใจอยู่
ครับ
อ่าคือคือไม่เหมือน เอ่อช่วงกลางๆ ช่วงกลางๆโอ้ยโม้มากอะไรคุยไป
ค่ะ
ไอ้ไอ้เดียวก็จะพูดมากอะไรเนี่ยเนี่ยก็ว่า
อืม
อืมค่ะ
อืม จริงๆแล้วก็เข้าใจกันสักนิดนึงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก่อนหลังจากที่เราพูดอืมก็คือว่าในลักษณะนั้นไปก็คอมเมนต์มาดีเยอะอยู่พ่อ
ครับ
ครับส่วนใหญ่ก็เป็นแต่ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจนะครับพ่อ
อ่า
อืม
แต่ว่าจะมีสักร้อยร้อยคนจะมีสักสองสามคนนะที่ว่าคอมเมนต์ไม่ดี
ไม่
ครับ
ครับ
กี่คนเองนะคะ
ครับอืมครับ
อืม ก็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 ไม่ซีเรียสแต่ว่าเห็นใจแอดมินนิดนึง
ครับ ครับ
โอ้ทำไมต้องปล่อยยาวคุยมากอะไรอันนี้ก็มันเป็นมันเป็นมันเป็นกฎนะครับเนาะอันนี้อันนี้เข้าใจนิดนึงเพราะอายุขนาดนี้พ่อยังรู้เลยว่าคือมันกด
ครับ ครับ อืมครับ
YouTube มันก็คือแบบว่า
ครับพ่อ
อืม
อืมครับทีนี้ ขออนุญาตถามพ่อหน่อยครับเราจะนัดปล่อยเป็นวันไหนดีพ่อแนวทางนี้ครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวนะวันนี้มันมันมันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ถ้าอยากเร็วก็คือประมาณวันที่หก นะครับเนาะ
อืมครับ
วันที่หกมันตรงกับวันอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ก็จะเร่งเร่งเร่งเอาเพราะว่าบางท่านก็บอกว่าเออปล่อยเร็วหน่อยก็จะดีเพราะว่าจะไปหาไปหาซื้อรัฐบาล
ครับ อืมครับแต่ไม่ก็อาจจะเป็นหลังวันกฐินก็ได้นะพ่อเนาะ
อ่า อ่าได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ก็คือวันที่สี่วันที่ห้าประมาณนี้เลยนะพ่อเนาะ
จ้า
ครับ
แต่ถ้ากฐินเนี่ยถ้าลูกจะมาถ่ายก็มาถ่ายได้ โดยที่ไม่ต้องมีพ่อก็ได้ไปถ่ายดูว่าเอออันนี้คือ
อืมครับ
หรือว่ามีพ่อก็ได้
ครับครับ
เอ่อถ้าสะดวกนะ
อืมครับ
ถ้าสะดวก
ก็คือว่าช่วงกฐินนี่ยังไม่ว่างแน่นอนนะพ่อเนาะ
ไม่ว่างไม่ว่างผมไม่
งานเอาสักประมาณหลังกฐินนี่กฐินหลังวันที่สามนะพ่อเนาะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
ก็คือว่าหลังจากวันที่สี่เป็นต้นไป
ใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นวันที่สี่หรือว่าวันที่ห้าหรืออาจถ้าเลทหน่อยก็เป็นวันที่หกนะพ่อเนาะ
ใช่ ครับครับ
ครับประมาณสามวันนี้
ครับผม
ก็กดรอกดติดตามมาไว้นะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อเนาะ
อ่า ครับผม
ครับ ก็เห็นคุณพ่อบอกว่าฝันดีใช่ไหมพ่อตอน
อ่า
ฝันเมื่อคืนเนี่ยพ่อ
คืนฝันเมื่อคืน คือ ไม่ได้เชือดแต่แต่เขาเรียกว่าไอ้ไอ้ไอ้ไปชำแหละ
ครับ
เนื้อวัว เออแต่เราไม่ได้ไปเชือดเองแต่เรา
ครับ
โอ้ค่ะ
เออ อ่าพอดีแม่เขาก็ละเมออะไรเขาไม่รู้พ่อก็เลยตื่นนั่นแหละ พ่อก็เลยตื่นเช้ามาพ่อก็ว่าโอ้โอ้ฝันฝันอย่างนี้ก็แสดงว่าต้องต้องได้สักขาหนึ่งนะ
เป็นงัวบ่คะพ่อ
จ้าจ้า เออมันต้องมันต้องได้สักขาหนึ่ง
งัวก็จะเป็นสี่
อืมแสดงว่ามันได้ขาหนึ่งแล้วพ่อเนาะ
ไม่ได้ขาหนึ่ง
มันได้จริง
ค่ะ
เออ มันได้ขาหนึ่ง
ๆอืมครับ
แต่คราวนี้ว่ามันไม่ตรงเป้าแค่นั้นเองที่พ่อที่พ่อไม่ไม่สบายใจก็คือไม่ตรงเป้าเพราะว่าแอดมินหลายท่านก็ อาจจะไม่เข้าใจซื้อ อาจจะไม่เข้าใจเล่นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ่าเล่นแต่บนเล่นแต่ล่างแต่บนไม่ลง
ครับ
บนไม่ไปอย่างเงี้ยครับ
ครับอ่ะไม่เป็นไรงวดนี้เดี๋ยวเราเลิกกันใหม่นะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับเอาเดี๋ยวท่าน
ครับครับครับ
ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากร่วมบุญกับคุณพ่อเนาะ
อ่า
ก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยอ่ะฝากคุณพ่อยกให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับได้ ครับ
มันเบอร์โทรแล้วก็หลักฐานเก่าของคุณพ่อเนาะ
ครับผมครับผมนี่นะครับ
ตอนแรกคุณพ่อนั่นให้ดีเนาะ
ครับครับ
ก็เลยไปเพิ่มเป็นหลักร้อยเข้าไปเป็นเก้าสี่สี่
ห้าฮะ นั่นแหละครับ
นะครับผม
ครับผม
แต่ว่าคุณพ่อก็เน้นเก้าแปดเจ็ดเหมือนเดิม
อ่าเน้นเข้าไปเจ็ด
ตอนแรกให้เก้าแปดเจ็ดแล้วก็สี่สี่สี่ห้านะพ่อเนาะ
ครับครับ
โค้งสุดท้ายคุณพ่อก็เลยมาเพิ่มเป็นสี่
ครับ
เก้าสี่สี่
ฮะ
อุ้ยเกือบถูกสามตัวนะพ่อ
ค่ะ
ครับผม
บิดแต้มเดียวครับ
ถ้าถ้ายังไง เอฟ ซี ถ้าอยากทำบุญร่วมกันก็ก็ก็ ส่งมาได้เลยเพราะว่าตามนี้นะ อืมตามนี้โทรมาหาผมก็ได้
ครับ
หรือถ้าโทรมาทางแอดมินก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่า ผมจะได้ร่วมบุญด้วยเพราะว่ามันก็พรุ่งนี้ก็เป็น เอ่อมีเวลาอีกพรุ่งนี้เดือนนี้เนาะ
ครับ
วันที่สามก็คือถวาย
ครับ
ฮะ ก็ ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยที่ที่ทุกท่านคิดคิดดีได้ได้
ครับ
เอ่อได้ลาภ
ครับ
นะครับประสบความสำเร็จ
ครับพ่อ
ท่านใดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ตามกันไปอีกนิดนึงนะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งทิ้งกันนะพ่อเนาะ
ครับผมเดินตามไปอีกนิดนึง
มันมันจะสามตัวแน่ๆนะพ่อเนาะ
ครับผม
ต้องมีสักวันแหละ
มันมันมันเหมือนไอ้ก๊อตล็อกไว้เลย
มีสักวัน
ต้องมีสักคน
<laughs> ครับผมขอขอบคุณพ่อ
ครับ
มากๆนะครับขอบคุณ